เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้เรากลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับเกม Cooking Battle เฮ้ยหมุนตัวหนึ่งทีอะไรวะเนี่ย <laughs> และในวันนี้นะฮะเราก็จะมาพาคุณผู้ชมนะครับไปดูนะฮะท่าทางพิเศษนะครับซึ่งหลายๆคนที่อาจจะยังไม่รู้นะฮะว่าเดี๋ยว หยุดหมุนก่อนได้ไหมดิล่ะ <laughs> หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะฮะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยฮะนอกจากจะมีท่าทางเนี่ยที่หมุนติ้วแบบนี้ล่าเนี่ยแต่ก็ยังมีท่าทางอื่นๆนะครับซึ่งหลายๆคนก็ยังอาจจะไม่รู้นะครับว่ามันมีท่าทางพิเศษนอกจากที่นีล่ามาหมุนติ้วๆตรงนี้อีก <laughs> แล้วแต่ละตัวละครก็จะมีท่าทางพิเศษของตัวเองนะฮะแตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยววิธีการเข้าไปดูนะก็คือต้องเข้าไปดูหน้าตัวเชฟนั่นเองนี่คือช่องเชฟนะนี่ฮะผมมีตัวละครประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวละครนั้นมีท่าทางพิเศษนอกจากปกติอะไรบ้างนะฮะเริ่มที่ตัวน้องนีล่ากันก่อนเลยแล้วกันนะหรือที่ผมเรียกว่าน้องกอจิของ channel เรานั่นเอง <laughs>
Tastes like rainbow.
นี่ก็เป็น Take สายอเลนโบไม่ใช่อันนี้มันมีอยู่แล้วนะ เป็นเพนกวินทำไมมีเสียงแมวอะ <laughs> เอาละเดี๋ยววิธีการนะฮะคือเราต้องจิ้มไปตรงไหนฮะในระหว่างนี้หนึ่งที
Brother took my biscuits away.
นี่คือท่าทางที่เขาไม่ได้ทำออกมานะไม่ได้ทำออกมาหน้าช่องผู้เล่นนะฮะต้องเข้ามาดูในนี้เท่านั้นและแต่ละ skin ก็จะแตกต่างกันด้วยนะนี่ดูนีล่าตัวสีเขียวนะฮะ
Wow! Don't leave me alone.
Leave me alone โอ้ยน่ารักน้องน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> บอกเลยตัวนี้แหละเป็น main หลักผมเลยนะ <laughs> ดูน้องอาวีกันนะจะเป็นยังไงกดไปที่ตรงกลาง ป้าบ
Where there is love, there is a home.
อ๋อเป็นกลางโค้งนะฮะสไตล์ญี่ปุ่นอาโนเนะนะ
Where there is love, there is a home.
โอเค มี skin ไม่มี skin ไม่แตกต่างกันมาดูตัวนี้ตัวนี้แตกต่างแน่นอน เพราะว่าเป็น skin ระดับ S นะฮะมันต้องแตกต่างอย่างแน่นอนดูกดดูว่าป้าบ เฮ้ยไปไหนอะ
I could fly over the sea.
เอาเหรอว่ายน้ำได้อะ <laughs> ไม่เห็นมีน้ำเลยพี่เรื่องของฉันนะเอาขอโทษครับ <laughs> ตัวต้นฉบับเขาเป็นไง เฮ้ย เอาว่า เป็นการใช้พลังเรียกน้องงู นี่เลย น้องดีโดนะฮะนี่ก็เป็น skill ระดับ A นะก็เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างกันนะครับผมกดเข้าไปป้าบ เฮ้ยน่ารัก <laughs> น่ารักจัดโอ้โหเดี๋ยวมาดูตัวละครปกตินะฮะ เฮ้ยจับเกม ใครเป็น main ตัวดีโดนี่ใจละลายบอกเลย <laughs> อีกทีหนึ่ง เอ้ยโอ้โหน่ารักจริง <laughs> ซีซิเลียนะมาดูซีซิเลียกันนะครับว่าในรอบนี้เป็นไงนี่เป็น skill ระดับ A นะกดเข้าไปตรงกลางหัวใจป๊าบ เอ้ย อ๋อนางสะบัดไม่ให้เราจับนะ <laughs> <laughs> อ้าวดูแกล้งน้องแกล้งน้อง จุ๊บเอาเหมือนกันนะแล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้อุ้ยโคตรเท่
Comfort food is good.
มีขายในร้านเหรอเนี่ยน่าสนใจอ๋อกดแล้วจะหมุนตัวเฉยๆ
Poor soul,
ไม่มีอะไรนะ
I will show you the way.
แต่แค่ skin เขาก็กระชากใจแล้วสีดำโคตรเท่มาถึงน้องตรอสายฟ้านะฮะ อันนี้ก็จะเป็น skin ของ Battle Pass นั่นเองนะต้องเติมตังค์นะแล้วก็ทำ quest Battle Pass ถึงจะได้มานั่นเองนะฮะกดไปป้าบ อะไรอะ ฮะ แค่เนี้ย <laughs> กระพริบตากับกระดิกหูเอาจริงดิดูตัวแบบตัวหลักเลยเฮ้ยชุบ
Pika Pika.
เอา <laughs> ใส่ฟ้าลงหัวตัวเองอย่างนี้ก็ได้เหรอวะอ่ะตัวนี้ล่ะ
I am Thor.
เอออ่ะหัวนี้ <laughs> ดำหมดเลยเหรอโอ้ยหนักกว่านี้อีกอันนี้จะเป็นท่าทางปกตินะฮะ
It's hammer time.
ที่จะตีโอ้โห <laughs> น้องหมูแคลอรี่นะฮะตัวนี้เป็นตัวหลักของเกมเลยนะที่จะชี้แพ้ชี้ชนะในเกมได้เลยอ่ะเรามากดดูกันดีกว่าจะเป็นยังไง เหมือนไปผลักน้องเลยอ่ะ <laughs> อันนี้เหมือนกันไหม เอาเหมือนกัน <laughs> โอเคโอเคไม่แกล้งแล้วอยู่นิ่งๆนะน้องหมู <laughs> นี่ก็จะเป็นตัวละคร Battle Pass ของเรานั่นเองนะครับผมเป็น skin นะฮะแล้วก็มีตัวละครด้วยนะเป็น มายากลนักมายากลแล้วกันนะอันนี้ก็จะมีเพลงด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะคือปกติจะทำท่าแกว่งมือแกว่งไปนะ conduct นะเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้ากดเข้าไปตรงจมูกแสนน่ารักเนี่ยจะเป็นยังไง <laughs> กดสักทีดู <laughs> ป๊าบ เฮ้ย เอ้าเป็นหนังสือไปแล้ว เฮ้ยออกมาจากหนังสือเอาว่ะไม่เกินอะ It's a magic <laughs> กดมีอะไรไหม เอาเหมือนกัน เอ้ยนี่อยู่ในหมวกเมื่อกี้อยู่ในหนังสือ เอามาออกมาจากหมวก โคตรเท่นะฮะเทสลาใช่ที่ไม่เป็นรถ <laughs> ไม่ใช่อันนี้ตัวละครเทสลาเองนะที่ทำให้หม้อไหม้นะฮะ
New invention.
ก็คือสามารถกดตรงนี้ได้หรือเปล่าป้าบ
Put it away.
เฮ้ยทำหน้า
That doesn't look edible.
อ๋อผมไม่ได้ทำนะผมไม่ได้ยุ่งผมไม่ได้แตะผมไม่ได้จับ
Don't make me eat that.
<laughs> อ๋ออย่างนี้อย่างเงี้ยในรอบนี้เราไปดู edit กันดีกว่านะฮะก็เธอจะทำให้หม้อของฝั่งเราเร็วขึ้นนะฮะแตกต่างจากตัวเมื่อกี้นะเมื่อกี้ทำให้หม้อของฝ่ายตรงข้ามไหม้นั่นเองกดเอ้ยป้าบ
Don't worry, I got this.
อ๋ออะไรอ่ะ
Don't worry, I got this.
Don't worry อ๋อไม่มีอะไรนะฮะแค่แบบเหมือนไม่ต้องห่วงนะ Don't worry อ๋อโอเค นะน้องก็น่ารักในแบบของน้องนั่นเองนะฮะ มาดูตัวนี้ กันดีกว่า
Howdy, let's ride.
ขี่ม้านะตัวนี้คือต้องทำภารกิจรายวันนะฮะแล้วก็สุ่มออกมานะบอกเลยว่าไม่มีขายนั่นเอง
Howdy.
ต้องสุ่มเท่านั้นมา
Howdy, let's ride.
อันนี้คือขี่ม้า หมาปลอมมาดูเป็นไงปุ๊บกดป้าบ
Bang, bang, bang.
เอ้ยเป้งเป้งเป้ง
Bang, bang, bang.
เอ้ยผมต้องใส่เพลงนี้ว่ะมา
Bang, bang, bang.
<laughs>
Going to feed.
อุ้ยนี่ก็มีม้าเอาว่าแต่ตอนนี้จะคอย support เพื่อนนะครับก็คือลบล้างสถานะต่างๆนั่นเองกด เฮ้ย รัก ไม่รัก
I will have my revenge.
<laughs> เอาใหม่ดีกว่ารักไม่รักมันเชยไปเอาอันนี้ดีกว่าคุณผู้ชม ออก ไม่ออก ไม่ออก <laughs> ชิบหายแล้ว
Let's make a deal.
<laughs> ในรอบนี้ก็เป็นตัวแจ็คส์นะฮะก็คือแต่หลายคนก็ชอบเล่นตัวนี้มากมันหั่นไวนั่นเองนะฮะมี skill ในการปามีดดาบอันคมกริบเลยนะมาดูกันกดป้าบ เฮ้ย
Where is the lost treasure?
มีขุมทรัพย์ treasure เอามาให้เราดูคือเราก็ไปไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> ตัวอื่นเป็นไง skin อื่น เอาเหมือนกันนะ โอเคแบบ เดียวกันตรงเป๊ะนะฮะ 100% เอ้าจุสลัดสาวสวยเปิดไม่ได้โอ้โห
Where is the lost treasure?
Hey,
แน่นเหลือ เกิน
it's my treasure chest.
เฮ้ยเอาว่า ดูนะกดปุ๊บจะเป็นไง
No one can come close to me.
เฮ้ย <laughs> ใช้เขาเรียกอะไรนะใช้มือเหล็ก นะฮะ
No one can come close to me.
ปัดไปปัดมาเหมือนกันหรือเปล่า
Hey, ahoy! Golden fork attack!
เอาเหมือนกัน
I will hit you with my fork.
<laughs> น้องก็น่ารักเหมือนกันนะฮะตอนนี้แบสเต็ดนะฮะก็จะเป็นน้องแมวนะครับจากประเทศอียิปต์นั่นเองนะฮะนี่อะโวคาโดเบสเต็ด <laughs> อะโวคาโดเหรอสีเขียวเลยทีเดียวเชียวถ้ากดจะเป็นไง
I am so adorable.
ป๊าบ เฮ้ย
Meow.
เฮ้ยเหมียว
Meow.
เหมียว <laughs> เหมือนกันไหม
Love me or not,
เหมือน กันเหมือนกัน
I am so adorable.
ใช้ได้นะถือว่าเหมือนกันอยู่เด็กเราฉันจะดูเลือดแก <laughs> นี่ก็จะเป็นน้องเอ็ดเวิร์ดนะฮะเอ็ดเวิร์ดก็คือทำอะไรได้กดป้าบ เฮ้ยเป็นเครื่องข่าว I am
Mr. Vampire arrives.
Batman <laughs> ทำไมเสียงดูเหี่ยบๆ <laughs> นี่เหมือนกันหรือเปล่า เหมือนกัน
Whenever you need me.
แล้วมาถึงในตัวละครที่ขวัญใจ pop star วัยรุ่นนะฮะทุกท่านที่เล่นกันบ่อยๆนั่นคือเจ้าตัวน้องคิงนั่นเองนะฮะโอ้โยกหัวเนี่ยคือหลายๆคนก็น่าจะเห็นก็จะมีท่าทางแบบนี้นะฮะมาดูกันกดป้าบ เฮ้ย ง่อ โคตรเท่ไหนตัวอื่นดูดิ ป้าบ เอาว่าโอ้โหโคตรชาวร็อกคือ อันนี้นี่ตัว skill ดับ A กด ป้าบ เฮ้ยนี่เท่อันนี้เท่นี่ชัดเจนเลย <laughs> เอ้าทอมมี่เราไม่ได้เล่นนายนานมากนะที่เลเวล7นะแต่ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะบางด่านนะฮะ กด
Like me on Facebook.
เฮ้ย
Subscribe to my cooking channel.
เฮ้ยนี่มันโฆษณา
Subscribe to my cooking channel.
Subscribe my cooking channel <laughs> Subscribe ZoneHaTV ด้วยนะครับ
Like me on Facebook.
ไลค์ Facebook นะฮะก็อย่าลืมเข้าไปไลค์ Facebook ZoneHaTV ด้วยนะครับ <laughs> ขายของเยอะกู <laughs> มาดูมิลลิกันดีกว่านะฮะมิลลิ
Your best or go home.
นะขอดูหน่อยกด
No way! I'm not eating that!
เฮ้ย น้องกด
Hey!
นี่ น่ารัก หนูน้อยหมวกแดง กด เฮ้ย เอาว่าโปรยดอกไม้โคตรจะเฟี้ยวเฟี้ยวตรงไหนวะใช่กูใช้คำผิดโทษที <laughs> โคตรน่ารักเลย ข้าคือสมาไรใช่ สมาไรสมาไรกุ่งกิ่งสมากิ่งกุ่งกิ่ง <laughs> กดป้าบแล้วก็จะชี้ดาบเอาว่า ใครก็แย้มกับข้าฮะใครกินแล้วไม่จ่ายนายชักดาบใช่ไหมหรือนายหรือใครกันแน่อย่าให้รู้นะ <laughs> ตูตู
My water gun is great for washing dishes.
้ น้องตูตู้น้องแห่งการล้างจานกด
Don't touch my donuts.
เฮ้ยเขาบอกว่าห้ามจับโดนัทของฉันนะ
I dropped my swim ring.
<laughs> เหมือนแบบเขาจะเอาไปลงน้ำเพื่อจะว่ายน้ำนั่นเองนะเดี๋ยวโดนัทลอยน้ำได้ป่าวะ
Don't touch my donuts.
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันแฮมสเตอร์ที่ใครๆหลายคนมักจะเอาไปป่วนชาวบ้านจนหัวร้อน <laughs> มาดูกัน เย้ย <laughs> เดี๋ยว เป็นลูกโป่งเลยเหรอ <laughs> อ๋อนี่ครับอ๋อเราไปปลดลมเขาฮะนี่อันนี้จะเหมือนกัน <laughs> นี่ลงมาผอมเลย มาเพิ่มลม ปึ๊บอ้วนขึ้น เอามาดูตัวนี้ดูตัวนี้ นี่ น่าจะเป็นหุ่นยนต์กดเป็นไง อ๋อกดแล้วก็จะกระดุกกระดิกกระดุก <laughs> โอเคนี่ก็จะเป็นน้องมิลิยานั่นเองเลยฮะก็อ่านผิดอ่านถูกไงขออภัย <laughs> จะเป็นน้องกระป๋องสีไหนกดหน่อยสิป้าบ เฮ้ยพ่นสเปรย์ โอ้เขาหยิบสเปรย์มาพ่นเหมือนกันไหม โอ้เหมือนกันเหมือนกันตัวนี้ล่ะ โอเคนะเหมือนกันทุกตัวนี่อะไรพี่ชายก๊อตจินะฮะเป็นพี่ชายนะตัวนี้บอกเลยนะฮะคือน้องก็น่ารักมากแต่ว่าใครที่มีน้องจะเอาไปเล่นก็อาจจะต้องคิดหนักหน่อยนะแต่สำหรับใครที่อวยก็เอาไปเล่นได้นะครับซึ่ง skin น้องสวยนะ
That's for you, my sister.
เนี่ย skin น้องแบบเป็นแมวบ้างเป็นลูกเจี๊ยบบ้างคือน่ารักเลยแหละแล้วมาดูท่าทางกันดีกว่านะฮะไหนเราถ้ากดเข้าไปจะเป็นไง ป้าบ
I will do anything to win.
<laughs> เดี๋ยวแลบลิ้นใส่ เลยเหรอ
I will do anything to win.
<laughs> น่ารักนะน่ารักนะแต่แลบลิ้นอันนี้ล่ะ
Now, where is it?
เฮ้ย
Where is it?
<laughs> เฮ้ยน่ารักเหมือนกันนกเจี๊ยบอ่ะเป็นไง เฮ้ยห่วงไข่โอ้เนาะ <laughs> เสียงไก่แหละ น้องไม่พูดน้องใช้ภาษาไก่โอเคแคทเลีย
We shall never be apart.
บอกเลยตัวนี้ผมนั่งหามานานมากยังไม่ได้เลยนะฮะก็คือพยายามหาแล้วหาไม่ได้จริงๆมาดูกดแป๊บ
Hundreds of years have passed.
โอ้เรากดแกล้ง ได้โอ้โอเคกด
I hate the taste. Hundreds of years have passed.
เหมือนกันไหม
They all left no one.
โอ้เหมือน กันเนี่ย
Hundreds of years.
โอ้เหมือนกันอันเนี้ย เฮ้ยนี่ไม่เหมือน เฮ้ยร้องเพลง <laughs> จนนั้นน้อง
Garlic sausages are my favorites.
เนี่ยหมาป่า นะฮะ เดี๋ยวเรามากดกันดูว่าจะเป็นยังไง กดเฮ้ย werewolf ว้าวเดี๋ยวเก่ง เหมือนกันไหมตัวนี้ โอ้เหมือนกันโอ้ <laughs> เหมือนกันโอเคเจ้าตัวบล็อกโครี่ตัวนี้จะเป็นยังไงนะมาดูกันป้าบ โอ้แค่ถือปืนเงี้ยเหรอ แค่ถือปืนอย่างนั้นเอาจริงดิโอเคแค่นั้นเอ็กซ์เลดบู <laughs> เอาละครับนี่ก็เป็นตัวละครทั้งหมดนะฮะที่มีท่าทางลับออกมานั่นเองนะบางคนอาจจะรู้หรือบางคนอาจจะไม่รู้นะครับก็ไปดูไปเสพความน่ารักของน้องได้นั่นเองนะฮะเลิกหมุนก่อนดีล่ะ <laughs> ก็สามารถเข้าไปเสพความน่ารักกันได้นะฮะตัวละครต่างๆนะครับชอบตัวไหนอวยตัวไหนหยิบไปเล่นได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดละถึงทีนะขอแบบอย่างนี้เลย <laughs> กดไปหนึ่งทีเออขอสักทีจะเป็นกำลังใจมากเลยนะครับผมนะแล้วโอกาสหน้าเราจะเจอคลิปอะไรนะครับโปรดติดตามกันได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า